สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง ห้าสิบเก้า อัพ KLEDLUB คนแก่ วันนี้ลุงจะ มาแนะนำท่านอาจารย์ดอกเตอร์พรศิลป์ รัตนชูเดชครับ ตามแปลนแล้ว ลุงคิดว่าจะยกกล้องไปถ่ายทำที่บ้านท่านเลยเนาะ แต่ช่วงนี้มันมีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า เนาะมันระอุขึ้นมาอีก แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งคือท่านยังสอนหนังสืออยู่นะครับที่ ที่ วัดสวนดอกเนาะสอนกับ เกี่ยวกับพุทธศาสนานี่แหละ ก็ท่านติดในเรื่องของข้อสอบเนาะท่านยังไม่ว่างเนาะ ลุงก็คิดว่าเอ๊ะไหนมันจะสิ้นปีแล้วลุงต้อง ต้องรีบนะปูพื้นฐานช่องของลุงให้เสร็จก่อนเนาะ ก็เลยว่าจะแนะนำของท่าน ตาม ตามที่ลุงเข้าใจเนาะแล้วก็ มีอะไรที่ ต้องซักถามลึกซึ้งไปกว่านี้ก็ คลิปหน้าเนาะเราจะหาโอกาสไปนั่งคุยกับท่านนะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ถ้าใครสนใจประวัติของท่านก็ไปดูใน ใน Google ได้เนาะ คลิกคำว่า อาจารย์พรศิลป์ รัตนชูเดชเนาะ ท่านอาจารย์พรศิลป์ รัตนชูเดชนี่ท่านตอนนี้อายุได้หกสิบเก้าปีแล้วนะ แล้วก็ท่านจบ ปริญญาตรีสาขาโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเนาะ แล้วก็ปริญญาโท สาขาอารยธรรม อินเดียเนาะจากประเทศอินเดียเนาะ จากมหาลัยพูนานะ แล้วก็ปริญญาเอกได้สาขาพุทธศาสนาเนาะท่านอันนี้ท่านจบในเมืองไทยนี่แหละนะ อ่า ลุงไปลุงไปลุงแอบไปถามลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะท่าน ว่าทำไมท่านอาจารย์ท่าน ท่านถือศีลแล้วก็ ทำตัวเป็น เป็นถือศีลบริสุทธิ์เนาะแล้วก็ถือศีลเป็น เขาเรียกศีลพระโพธิสัตว์นะ เขาก็บอกว่าถ้าอาจารย์พรศิลป์เนี่ยมีไอดอลหรือว่ามีมีคนที่เป็นแรงบันดาลใจของท่านอยู่คนหนึ่งนะคืออาจารย์เสถียรโพธินันทะนะ ซึ่งถือว่าเป็นปราชญ์ ทางพุทธศาสนาท่านหนึ่งนะน่าจะเป็นคนจีนเนาะตามรูปตามรูปที่เราเห็นเนี่ยถ้าคลิกดูในอินเทอร์เน็ตมันจะมีรูปของท่านอยู่นะ ซึ่งท่านอาจารย์เสถียรโพธินันทะนี่ท่านเสียชีวิตชีวิตนะเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า แล้วนะ เราไปค้นคว้าดูนะ ถ้าอาจารย์พรศิลป์ รัตนชูเดชนั่น ท่านถือศีลที่ลุงถือว่าเคร่งมากนะเคร่งมากนะ ถือศีลแบบ ถือศีลโพธิสัตว์นะก็ ก็ ออกแนวเซนด้วยนะท่าน ท่าน ท่านดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายนะเดี๋ยวลุงไปดูว่าเซนนี่เขาเขาอยู่กินยังไงนะเขาทำตัวยังไงนะ แล้วก็ถือศีลบริสุทธิ์ก็คือ คือตัดเรื่องกามกิเลสออกไปเลยนะ คือทำมาเสมอต้นเสมอปลายนะ ซึ่ง ซึ่งท่านอาจารย์ท่านอาจารย์พรศิลป์ท่านก็เป็นผู้ชายจริงๆนะไม่ใช่เป็นเป็นเกย์เป็นกระเทยอะไรเงี้ยนะอันนี้ อันนี้ ท่านท่านถือศีลบริสุทธิ์เพราะท่าน ตั้งตั้งปณิธานหรือว่าอธิษฐานไว้นะ ว่า ว่าท่านมีความเชื่อไงเดี๋ยววันเดี๋ยววันหลังลุงจะคุยเรื่องความเชื่อของคนทำให้เราทำอะไรได้ทุกอย่างนะท่านมีความเชื่อว่า ถือศีลบริสุทธิ์เนี่ย ถ้าถ้าตายไปแล้วว่าจะไป ไปเป็นเทวดานะ หรือว่าอย่างน้อยก็เป็นโพธิสัตว์อะไรเงี้ยนะคือเพื่อจะ ดูแลพระพุทธพระพุทธศาสนานะท่านทุ่มเทมากนะ ถือศีลโพธิสัตว์โพธิสัตว์นี่ก็คือ ท่านมีความ ท่านมีความเมตตาแบบ ต่อลูกศิษย์ทุกคนนะต่อเพื่อนมนุษย์นะ แม้แต่ อันนี้ลุงลุงจะเล่าตามความรู้สึกลุงนะอาจารย์พรศิลป์นี่ลุงนับถือท่านท่านด้วยใจจริงๆท่านเป็นคนบริสุทธิ์จริงๆนะ ท่านลุงไปเที่ยวที่บ้านเนี่ย แม้แต่แมลงอ่ะอย่างแมลงภู่เนี่ยมาทำรัง มันมาเจาะรูอยู่ที่ไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่ที่ท่านตากผ้าอยู่อ่ะ ท่านก็บอกว่าอาจารย์มันมันมันจะต่อยเอานะลุงก็บอกอาจารย์มันจะต่อยเอานะเอายามาพ่นเลยอาจารย์บอก โอ้โอ้จ้างมันเติมมันอันนี้มันบ้านมันปล่อยมันอยู่ไปเหรอเอาก็แบบนี้อย่างมันนี่เหรอ แล้วมันมันต่อยอาจารย์บ้างไหมอาจารย์บ้างมันก็ต่อยเราบ้างอ่ะบอกมันก็จอต่อยเฮาเหมือนกันแหละแต่เพราะว่าเฮาไปคุยบ้านมันลอยเหรอเครื่องบินมาอีกแล้วไม่รู้เสียงดังป่ะเห็นไหมแล้วก็ ลุงไปดูในอินเทอร์เน็ตรู้สึกท่าน ท่านเอาตะภาพนะซื้อตะภาพนะมาปล่อยอีกท่านบอกว่ามีความสุขดีนะ ให้เครื่องบินมันผ่านไปก่อน <laughs> เส้นทางนี้เป็นเส้นทางผ่านของเครื่องบินนะ เห็นไหม แม้แต่แมลงภู่เนาะตะภาพนะแล้วอย่างที่ไปพร้าวนี่นะ เล่าเล่าไปอาจารย์ไปเมืองพร้าวนะเพราะว่าประวัตินี้พูดมาหมดแล้วนะเอาเรื่องความเมตตาของท่านนะ ท่านไปที่พร้าวนี่นะคือสมัยนั้นลุงยังขี่มอเตอร์ไซค์เล็กๆนะสมัยนั้นลุงผ่อนรถคันหนึ่งฮอนด้านันทิดานะคันสีขาวนะ อาจารย์พรศิลป์นี่แหละเป็นคนค้ำให้นะ ขี่รถจากเชียงใหม่ไปพร้าวหรือว่าไงนี่แหละลุงจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะไปแวะที่ตลาดพร้าวนะ ไปแวะที่ตลาดพร้าวสมัยนั้นมันยังไม่เจริญนะ ชาวบ้านเขาเอาแลนน่ะแลนมาขายนะ แล้วเขาก็เอาเอามือเอาตีนมาไพ่หลังเนาะ อาจารย์ไปเห็นอาจารย์ก็ลุงว่าอาจารย์สลดใจนะบอก โอ้ อาจารย์บอกโอ้ ธนสารเขาจับมันปล่อยๆเนอะนี่นะ ลุงว่าอาจารย์ไปปล่อยอย่างไรมันโดนไพ่หลังเลยนะเอาเอาเล็บมันน่ะดึงไอ้นออกมาลองคิดดูแล้วก็มัดข้างหลังนะ ลุงบอกเขาจะไปปล่อยเหรอ พอดีอาจารย์จะไปวัดพระเจ้าล้านตองเนาะก็เลยเอาเอาตัวแลนไปปล่อย ตรงต้นไม้ใหญ่ๆตรงใต้ตรงด้านทิศใต้ของ ของไอ้วัดพระเจ้าล้านตอง แต่ลุงคิดว่าชาวบ้านเอาไปกินละนะเพราะว่าแลนนี่มันอยู่ที่ไหนเขาก็หากินกันนะ แล้วมันอยู่แถวนั้นมันใกล้ชาวบ้านเนี่ยนะ แล้วก็ เห็นไหมความเมตตาของท่านนี่มีแม้แต่สัตว์แล้วก็แมลงนะมันแมลงนะแล้วก็ โตขึ้นมาคือสัตว์พวกแลนพวกเต่านะแล้วต่อเพื่อนมนุษย์ก็คือ นักศึกษาทุกคนน่ะท่านให้ความเมตตานะท่าน ท่านยังไงอ่ะ ท่านมีแต่ให้อ่ะนะท่านอย่างคิดอย่างไรนี่ท่านก็ไม่เคยคิดนะ เห็นมีคนบอกว่าเห็นมีคนบอกว่าถ้า ถ้าเจอขึ้นอาจารย์ไม่มีแม้แต่รถเนาะไม่มีแต่รถจักรยานมอเตอร์ไซค์รถยนต์อาจารย์จะเดินอย่างเดียวแล้วขึ้นรถไปทำงานนะถ้าเจอพระเณรที่อยู่บนรถนะ อาจารย์ก็จะ จ่ายเงินให้หมดเลยนะไม่ต้องเสียเสียสักบาทนะเห็นไหม แล้วก็ สอนที่เทคโนนี่ สอนที่เทคโนนี่ เวลาเงินอาจารย์ออกนี่อาจารย์ก็ซื้อพัดลมนะ ไปติดตามห้องตามแผนกต่างๆนะ เห็นไหมอาจารย์นี่สำหรับลุงนี่ถือว่าสูงสูงส่งมากนะสูงส่งมากนะ เหมือน สำหรับลุงนี่เป็นเทวดาเดินดินองค์หนึ่งเลยล่ะนะ นอกจากความเมตตาของอาจารย์ที่มีต่อแมลงต่อสัตว์ต่อ หมายลูกศิษย์แล้วก็มนุษย์ทุกท่านแล้วนะถ้าอาจารย์พรศิลป์ยังมีความชำนาญในเรื่องของ งานศิลปะที่เป็นลายเส้นนะลายเส้นลวดลายที่เป็น ล้านนาโบราณนะนะ ช่วงนั้นลุงเจออาจารย์ประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดมั้ง ตอนนั้นนะฮอมาอีกแล้ว <laughs> คุยต่อนะ มันมีเสียงหน่อย ประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะ อาจารย์อาจารย์ก็ จะชวนลุงไปอ่ะเอากล้องเล็กๆอันหนึ่งไปถ่ายแบบลวดลายต่างๆนะตามที่มันมีอ่ะที่เขาขายตามร้านตามอะไรเนี่ย ก็ แล้วก็เอามาลอกลายอ่ะเขาเรียกลอกลายนะเอามาก๊อปปี้ลายใส่บนกระดาษนะแล้วก็ไปสอนนักเรียนอ่ะก็ถ่ายเป็นชีตอ่ะแจกนักเรียนปึ้งปึ้งปึ้งนะ ก็ ก็เป็นผู้ที่ว่าไอ้ทุ่มเทอะทุ่มเทเพื่อนักเรียนนักศึกษาเพื่อวงการ ศิลปะนะลุงถือว่าลวดลายพวกนี้มันอยู่ในงานของพวกเราทุกคนแล้วนะที่จบเทคโนมานะ ที่ที่สืบทอดกันมานะในศิลปินพื้นบ้านหรือว่าผู้ที่ทำเกี่ยวกับวงการ ศิลปะของของภาคเหนือเนี่ยนะงานของท่านเข้าไปอยู่ในนั้นหมดแล้วนะโดยที่ไม่รู้ตัวนะเรื่องลวดลายเรื่อง เรื่องศิลปกรรมเรื่องอันนี้เนาะแล้วอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสถาปัตยกรรมไงท่านอาจารย์ก็จะออกแบบไอ้พวกไอ้ ไอ้เจดีย์วิหารหรือว่าสถูปอะไรเนี่ยหลายที่อยู่นะ ที่ที่เท่าที่ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังลุงจะ ถ้าโควิดมันระบาดลุงไม่ระบาดลุงจะพาอาจารย์ไปแล้วก็ถ่ายมานะจะถ่ายให้มันดูสวยๆนะแล้วก็พวกซุ้มประตูวิหารอะไรเนี่ยอาจารย์ก็ทำหลายที่นะ ที่สวยงามอลังการนะแล้วก็ที่พร้าวนี่ที่ที่พาที่ลุงพาไปนี่เขาพาไป พาลุงไปที่วัดพระเจ้าล้านตองเนาะแล้วเล่าตำนานให้ฟังนะเดี๋ยววันหลังลุงมาเล่าให้เนาะแล้วก็ลุงก็พาไปที่บ้านเกิดลุงนะที่วัดบ้านเหล่าเนาะ อาจารย์ก็ไปเห็น ไปเห็นพระพุทธรูปนะถ้าอาจารย์ก็บอกโอ้ท่านอาจารย์ พระพุทธรูปนี่มันหน้ามันมาค่อยงามไม่หรอเดี๋ยววันหลังเราทำใหม่ได้ไหนหรอทำให้มันดีนะทำครอบไปเลยหรอ แล้วก็อันมันบ่มีทองเหลืองนี่หรอ เดี๋ยวเขาจะหาเขาจะหาอัน พระตองมือสักองค์ก่อนนี่นะพระอาจารย์ก็ไป ไปบอกญาติโยมแล้วก็ระดมทุนมาเห็นไหมก็ได้ได้พระเป็นทองเหลืององค์ใหญ่นะ ที่ที่ในโฮงทุเจ้าอยู่อ่ะที่เขา เขาทำกรงเหล็กครอบนะองค์ใหญ่ๆนะนะอาจารย์ก็อาจารย์ก็หามาให้นะแล้วก็ พระสาวกซ้ายขวาใช่ไหมที่เป็นทองเหลืองอ่ะอยู่ในวิหารนั้นก็ใช่นะแล้วก็สถาปัตยกรรมอีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือไอ้ไอ้ การออกแบบไอ้เจดีย์อ่ะเจดีย์ที่วัดเราที่อยู่ข้างหลังนะนะ แล้วก็ แล้วก็ การจะทำอะไรก็ไปปรึกษาท่านนะจะเอาฉัตรฉัตรเจดีย์กี่ยอดลักษณะยังไงอาจารย์ก็เป็นคนเลือกแบบหาแบบให้นะแล้วก็ รู้สึกพาลุงไป ไปหาพระพระ พระวัดไหนไม่รู้นะทำนะ แล้วก็ลุงก็ระดมทุนดีก็มี น้านางกองคำมั้งน้าสมแล้วก็แม่ลุงหลายคนน่ะพวกน้อยเลยอะไรเงี้ย ก็ ส่วนมากเป็นคนแก่นะที่อยู่ในวัดในวัดแล้วก็ในหมู่บ้านนะระดมทุนกันก็มีลุงก็สลักนะเป็นชื่อชื่อของแต่ละท่านนะ ก็อยู่บนบนยอดยอดฉัตรของเจดีย์นั่นนะนอกจากเรื่องลายเส้นเรื่องสถาปัตยกรรมเรื่องซุ้มประตูแล้วเรื่องพุทธศิลป์ที่เป็นพระพุทธรูปนี่อาจารย์ก็ถือว่าสุดยอดนะ อาจารย์ทำหลายที่นะ ทำหลายที่ช่วงนั้นนั้นอาจารย์ช่วงแรกๆก่อนที่จะมาทำนี่อาจารย์แกะสลักเป็นหินนะหินต่างๆนะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกท่านอาจารย์ทำมีตังสองแสนนี่ทำเลยเนาะทำแบบ ทำไว้กับบ้านกับเมืองว่าเพื่อเขาตายไปแล้วเพิ่นก็ยังจะได้ไหว้สาสักการะอยู่นะ ลุงก็มองเอ๊ะที่ที่ตำบลป่าไหนนี่มีหลายที่เนาะที่พร้าวนี่น่าจะมีที่ ที่ถ้ำดอกคำอีกที่หนึ่งนะลุงว่าน่าสนใจนะแล้วก็ที่บ้านเหล่านี่รู้สึก รู้สึกมี มีอีกที่หนึ่งเนี่ยพระธาตุบุญทาเห็นไหมที่มีหน้าผาที่เป็นหินอยู่นั่นนะอันนั้นอันนั้นแกะเป็นองค์พระได้นั่นน่ะถ้าทำได้นี่มันใกล้กับทางเดินของม่อนล้านเนาะลุงว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าจุดชมวิวที่สวยนะคนน่าจะขึ้นไปอยู่นะ มันจะเพิ่มการท่องเที่ยวให้พร้าวได้เราได้เยอะนะอำเภอพร้าวนี่ไม่มีเลยนะไอ้พระหน้าผาที่เป็นรูปพระรูป อะไรเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยยังไม่มีนะ แล้วก็ที่ ที่ น้ำตกห้วยผาปูอีกที่หนึ่งนะลุงว่านั้นก็น่าทำนะเอาหินก้อนใหญ่ๆหน้าผาใหญ่ๆแกะนะแต่ว่าแต่ว่ามันก็ได้แต่คิดเนาะเพราะว่าลุงอยู่นั่นลุงรู้แล้วว่าปัญหามันเยอะมากนะหนึ่งมันต้องขอความร่วมมือระดับระดับอำเภอลงลงมาเลยอะระดับจังหวัดอำเภอเลยมาลงมาเลยอะสั่งการเพราะว่ามันต้อง ขอความร่วมมือจากเทศบาลเนาะเจ้าอาวาสแล้วก็คณะศรัทธาอะไรอีกมากมายนะ อันนี้ถ้าถ้าบุญยังมีอยู่ลุง ลุง ลุงไม่รู้ที่ทำ YouTube อะไรสำเร็จเดี๋ยวเราไปทำให้นะไปทำให้เลยนะเป็นเป็นที่ระลึกก่อนตายนะ <laughs> แต่ละคนก็ไปช่วยกันทำแล้วสลักชื่อตัวเองไว้นะ อย่างน้อยลูกหลานมาก็เออปู่ย่าตายายตาทวดเราทำไว้นะ ก็จบนะเรื่องอาจารย์ก็เล่าเยอะนะไม่รู้มั่วไปหรือเปล่าสนุกสนุกไปนะลุงเล่าตามที่ที่ลุงได้สัมผัสอะลุงรู้สึกอะนะ เพราะว่าอ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึงเรื่องถือศีลบริสุทธิ์นะที่จริงอาจารย์พรศิลป์นี่ท่านท่านเป็นครอบครัวชาวจีนนะ พ่อท่านเสียนานแล้วท่าน ในสายตาลุงคือลุงเป็นเด็กบ้านนอกแล้วสมัยนั้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อย ห้าร้อยน่าจะเป็นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดมั้ง อ่า ลุงถือว่าท่านอาจารย์นี่ท่านเป็นครอบครัวคนจีนแล้วก็ร่ำรวยนะเพราะว่าเพราะว่าตึกแถวอะที่ที่แม่ท่านค้าขายวัตถุโบราณเห็นไหมที่ ที่ตรงเอ ที่ตรงไอ้สามแยกตรงทางไปวัวลายแล้วก็มาทางโรงพยาบาลรวมแพทย์อะตรงมุมนั้นไปจรด ไปถ้าลุงจำไม่ผิดตรงมุมนั้นไปจรดในโรงพยาบาลรวมแพทย์นั่นเป็นร้านท่านอาจารย์หมดเลยนะแต่ตอนหลังมารู้สึก มันเขาขายไปหรือไงไม่รู้นะ เนี่ยถ้าอาจารย์พรศิลป์ท่านสละตัวเองนะท่านเป็นผู้ชายคนเดียวนะในครอบครัวแล้วก็มี ลูกสาวสองลูกสาวของมีพี่พี่ชายพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็น้องสาวคนหนึ่งมาอาจารย์น่าจะเป็นคนกลางนะท่านก็ปรารภกับลุงว่าลุงก็ถามว่าถือถือศีลบริสุทธิ์นี่มันมันดีเหรออาจารย์เราไม่มีครอบครัว อาจารย์ก็บอกเฮาแม่เฮาก็หวังกับเฮาไว้เหมือนกันท่านก็บอกแม่เฮาครอบครัวเขาก็หวังกับเฮาไว้เหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าเฮาเป็นลูกประจายคนเดียวเนี่ยเฮาก็ลำบากใจเหมือนกันเนี่ย เฮาก็หมูจะยากได้ไงแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วอาจารย์ก็บอกบอกว่าไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ ถือว่าท่านทำบุญน่ะนะท่านอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนานะ อาจารย์เห็นไหมอาจารย์สละแม้แต่ความสุขส่วนตัวนะชีวิตครอบครัวนะ เพื่อที่เพื่อที่ตั้งปณิธานว่า ท่านตายไปจะเป็นเทวดานะท่านคิดว่าท่านอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนานะ ก็ถือว่า ถือว่าเป็นอะไรที่เราต้องร่วมกัน กันอนุโมทนานะ โอเคนะอันนี้คลิปยาวมากนะยี่สิบนาทีนะ เดี๋ยวลุงจะตบคลิปอีกประมาณ สองสาม นาทีห้านาทีหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าใครไม่มีเวลาก็ตัดลงไปก็ได้ตัดตัดแล้วปิดปิดไปนะถ้ามาเปิดอีกทีมันก็จะต่อตรงนั้นแหละนะ โอเคนะ จบแค่นี้ก่อนเรื่องอาจารย์พรศิลป์นะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ อ่าท้ายคลิปอีกนิดนึงนะ เข้าใจเรื่อง เรื่องของ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าเรื่องของอาจารย์พรศิลป์ <laughs> ลุงพูดแบบเร็วอะเนาะจากสองชั่วโมงปกติลุงลุงสอนลุงคุยนี่สองชั่วโมงอะล่อเหลือย่อเหลือประมาณยี่สิบนาทีพูดผิดพูดถูกพูดเร็วมากไม่มีสคริปต์นะลุงจัดบรรยากาศให้มันอึมครึมนะเพราะว่าแต่ละคลิปนี้ลุงไม่อยากให้มันซ้ำกันนะเพราะลุงดาวลุงดู ดูวิดีโอลุงจะได้ไม่งงไงว่านี่คลิปนั้นเป็นรูปนั้นนะอันนี้ลุงจัดบรรยากาศให้มันอึมครึมนะมันดูลึกลับนะเพราะว่า เพราะสิ่งที่ลุงพูดนี่มันเราไม่รู้ไง ลุงก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ท่านถืออยู่หรือว่าสิ่งที่เรานับถือเนี่ยมันเป็นยังไงเราต้องมาร่วมกันศึกษานะอันองค์หลังนี่คือ คือเทวดานะไม่ใช่ไม่ใช่พระพุทธรูปนะอันนี้ลุงเอาแบบมาจากวัดเจ็ดยอดนะเพราะว่าลุงลุงจบที่นั่นนะลุงจบเทคโนโลยีเจ็ดยอดลุงก็ชอบลุงก็มาทำเป็นดินเผานะอันนี้กลวงนะไม่ได้ไม่ทำเพื่อขายนะ ทำให้ดูดูสวยๆเฉยๆองค์หน้านี่ไม่รู้เหมือนหรือเปล่าอันนี้เป็นรูปปั้นครูบาศรีวิชัยนะซึ่ง ซึ่งอาจารย์และครูนับถือท่านมากนะเดี๋ยววันหลังลุงจะ ลุงจะมาทำคลิปเล่าเรื่องเรื่องที่ลุงรู้นะแล้วคนอื่นไม่รู้นะอันนี้อาจารย์ท่านให้ลุงทำนะลุงทำไม่ได้คิดตังค์นะอันนี้ทำเยอะเหมือนกัน หลายสิบองค์อยู่แปดสิบเก้าสิบองค์หลายสิบองค์ลุงจำไม่ได้ทำเพื่อทำเพื่อให้ผู้ที่ บริจาคเงิน สร้างสร้าง พิพิธภัณฑ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่วัดบ้านปางลำพูนนะ อันนี้ก็มอบให้รู้สึกว่าต้องบริจาคเท่าไหร่ไม่รู้เป็นรู้สึกเป็นแสนสองแสนนะถึงจะได้องค์หนึ่งนะถ้าลุงจำไม่ผิดนะเดี๋ยววันหลังค่อยคุยอันนี้ก็ร่วมกันทำนะ ทำแบบที่วัดบ้านปางลุงมาทำเพิ่มจำนวนที่ ที่บ้านเหล่านะสมัยนั้นลุงทำสลามอลานาอยู่ก็มีมีลูกศิษย์ลุงลูกน้องลุงชื่อน้องหนึ่งนะน้องหนึ่งคนหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่งตอนนี้ทำเกี่ยวกับ พุทธศิลป์เหมือนกันนะทำเกี่ยวกับรูปปั้นต่างๆของวัดเนี่ยนะแล้วก็น้องหนึ่งอีกคนหนึ่งนะ อันนี้ก็ถือว่าเราเราร่วมร่วมทำบุญด้วยกันนะสมัยนั้นเราทำแบบไม่ได้ตั้งใจนะแต่ก็ผลมันออกมาได้นะ แล้ว แล้วก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ ก่อนสิ้นปีนี้ลุงจะ พยายามอัดคลิปเยอะๆๆๆออกมาแล้วก็ปูพื้นฐาน ปูพื้นฐานที่ลุงจะทำคลิปต่อไปในปีหน้าทั้งหมดนะแล้วก็ใครไม่เข้าใจอะไรก็ต้องรีบรีบ รีบดูรีบตามพยายามเข้าใจนะเพราะว่าปีหน้านี้จะไม่ทันนะเพราะว่าปีนี้ยังปูปูพื้นฐานไม่ได้นะอันไหนที่ไม่เข้าใจสมมุติคลิปสามไม่เข้าใจก็ให้ย้อนไปดูคลิปสองแล้วกันคลิปสองไม่ดูดูแล้วยังไม่เข้าใจให้ ไปดูคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่าลุงทำเป็น step นะหนึ่งสองสามสี่อ่ะแต่ละคลิปนี้ลุง ลุงให้มันยากขึ้นแล้วก็มันมันเป็นอันเดียวกันนะถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบแล้วกันนะสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้ลุงลาไปก่อนนะเพราะว่ายืดยาวนะ มันสับสนแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปรับลูกอีกนะสามโมงเป็นเวลาของลูกนะ อันนี้ก็รีบทำเพราะว่าเดี๋ยวสายมาหน่อยก็คนก็มากันเยอะแยะแล้วเสียงจะดังนะ อ่า คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ